สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวัลย์มณิสารนะคะ รหัส ศูนย์สองสี่ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ สุชัยสงค์รหัส ศูนย์สามสี่ นะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดจากการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้า โดยทำให้สนามไฟฟ้าหรือสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เปลี่ยนแปลง โดยสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้า แล้วถ้าสนามไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงจะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็ก
ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง กระดาษฟอยล์ สอง กระดาษ เอ สี่ สาม โทรศัพท์จำนวนสองเครื่องค่ะ
เราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เราจะนำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งโทรไปหาอีกเครื่องหนึ่งนะคะ สังเกตดูนะคะ ค่ะ โทรศัพท์โทรติดนะคะ ต่อไปเราจะนำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาห่อกระดาษฟอยล์ค่ะ ต่อไปเราจะนำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาห่อกระดาษฟอยล์นะคะ พอห่อเสร็จ เราก็จะทำการลองโทรดูนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้ทุกคนสังเกตกันดีๆนะคะ
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
อ้าว แล้วเวลาทำไมเราห่อกระดาษฟอยล์แล้วโทรไม่ติดล่ะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้นะ
หรือว่ากระดาษฟอยล์จะเป็นตัวสะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไป
ใช่ การที่เราห่อกระดาษฟอยล์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะไม่สามารถเดินทางผ่านกระดาษฟอยล์ได้นั่นเอง ต่อมานะคะ เราก็จะทำการทดลองเอากระดาษ เอ สี่ ห่อโทรศัพท์ดูนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราห่อเสร็จแล้วเราจะลองโทรดูนะคะ โทรติดนะคะ
อ้าว แล้วทำไมเวลาห่อกระดาษ เอ สี่ ถึงโทรติด แล้วเวลาห่อกระดาษฟอยล์ถึงโทรไม่ติดล่ะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่ากระดาษ เอ สี่ มีรูและความบางที่น้อยกว่ากระดาษฟอยล์ และกระดาษฟอยล์จะมีความหนากว่าทำให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผ่านเข้ามาได้ เลยทำให้โทรติดค่ะ
ค่ะ พวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย